สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และก็น้องๆที่ รวมถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่อยู่ในเพจเล่นเป็นพี่นะคะ วันนี้นะคะนีน่ามีหัวข้อที่จะมาไลฟ์กันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนีน่าขอเช็คภาพเสียงก่อนนะคะ วันนี้มากับหัวข้อที่ว่าไม่เข้าใจนักจิตวิทยาเลยทำไมต้องให้ชมลูกคะ เดี๋ยวนี้นีน่าจะมาอธิบายแล้วก็แถลงไขนะคะว่า ทำไมนะเขาจะให้ชมลูกไปเพื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวนีน่าขอเช็คเสียงก่อนเนาะ พยายามที่จะแบบว่าหามุมที่ทำให้คนดูเนี่ยสบายสายตามากขึ้นนะคะ เปลี่ยนจากมุมกำแพงอะไรอย่างนี้จะได้ไม่เบื่อกันนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าแบบเสียงข้างนอกมันเข้าหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนีน่าขอเช็คภาพเสียงก่อนข้างนอกมันเข้าหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าก่อนอื่น <laughs> ตลกเสียงตัวเอง <laughs> โอเคค่ะ เนาะโอเค ก่อนอื่นน่าขออธิบายก่อนเลยนะคะว่าจริงๆในยุคของรุ่นเกาะหน้าเรานะคะนะแบบ generation แบบ baby boomer หรือว่า generation X อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ค่อยเคยชินเท่าไหร่กับการที่ ลูกๆหรือว่าพ่อแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ยมาชื่นชมกันใช่ไหมคะ อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบไม่จริงใจหรือเปล่า หรือว่าแบบต้องการหวังผลอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ในการชื่นชมกัน แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีวิธีการชื่นชมหลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะ แล้วก็ inner ด้วยเนาะวิธีการที่จะแบบความรู้สึกที่จะชมอย่างเงี้ยเราชมด้วยความรู้สึกอยากจะให้อยากจะช่วย หรือว่าเราชมเพราะว่าหวังผลคนที่ฟังก็รู้สึกต่างกันใช่ไหมคะ รวมถึงว่าวิธีการชมเนี่ยสมมติบอกว่าโอ้โห wonderful แบบโอ้โหเก่งที่สุดดีที่สุด the best อะไรอย่างเงี้ยคนที่ฟังก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยรู้สึกถึงความจริงใจเท่าไหร่เนาะ ซึ่งวิธีการชมเนี่ยเดี๋ยววันนี้น่าจะมาไลฟ์ในครั้งต่อๆไปนะคะ ว่าเราจะพูดแบบไหนได้บ้างนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแสดงความรู้สึกไปตรงๆเลยว่ารู้สึกปลื้มใจ รู้สึกชอบใจประทับใจอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า ชมไปที่พฤติกรรมว่าขอบคุณนะที่มีน้ำใจ ขอบคุณนะที่ แบ่งปัน ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือเอ้ยช่างสังเกตจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นการชื่นชมแบบที่ช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพ แล้วก็ปรับพฤติกรรมไปได้ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ <laughs> นี่น่าจะเข้าเรื่องแล้วนะ โอเค เดี๋ยวตอนแรกนี้น่าจะพูดเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนหลังน่าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยเผื่อเพื่อนๆที่ เป็นชาว international เข้ามาฟังเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะคะ โอเคเนาะ บางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะรู้สึกว่า แบบไม่ค่อยเข้าใจเลยโดยเฉพาะแบบลูก 2-3 ปีเนี่ยทำไมคุณหมอหรือว่านักจิตวิทยาถึงบอกว่าเอ้ยชมลูกหน่อยแบบให้ชื่นชมลูกอย่าห้ามลูกมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยก็ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมถึงต้องชมทั้งที่เวลาลูกประดิษฐ์อะไรขึ้นมาเนี่ย 2-3 ขวบโอ้มันไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นสับปะรดเลยนะคะแบบว่าอันเล็กบ้างใหญ่บ้างเบี้ยวบ้างบอกปั้นตึกแต่เหมือนก้อนอะไรก็ไม่รู้บอกปั้นแมวก็เหมือนหมูอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่า มันไม่เหมือนจริงเอาซะเลยมันไม่ มีความเป็นไปได้เอาซะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะหัวใจสำคัญของถ้าเราพูดถึงเรื่องของพัฒนาการเนาะนี่นะกำลังอ้างอิง พัฒนาการของคุณอีริก เอริกสันนะคะซึ่งพูดเกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์เอาไว้นะคะตั้งแต่เกิดไปจนถึงแบบเสียชีวิตเลยนะคะก่อนอื่นน่าจะบอกว่านีน่าไม่ได้เป็นคุณหมอนะแต่ว่านีน่าค่อนข้างมีความสนใจในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นคุณครูด้วยนะคะก็เลยแต่ว่าก็เลย จะบอกว่าไง <laughs> จะบอกว่าค่อนข้างมีความสนใจในด้านนี้นะคะแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มา 4-5 ปีแล้วนะคะเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็คิดว่าพอจะสรุปอะไรมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจในมุมของคนที่ก็เป็นคนแบบไม่ได้เป็นนักวิชาการเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ชอบเล่นกับเด็กก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้เป็นคุณครูไม่ได้เป็นนักวิชาการแต่ว่าจะเล่นกับเด็กจะปรับพัฒนาการเด็กจะช่วยเด็กยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนีน่าก็จะมาในมุมนั้นเนาะ โอเคต่อนะคะก็คุณอีริกเนี่ยเขาก็ได้พูดเอาไว้นะคะในพัฒนาการของช่วงที่2ก็คือว่าเด็กในช่วง 2-3 ปีนะคะก็ เขาจะบอกว่าแบบมันจะมีทางแยก2ทางคือ คุณอีริกเนี่ยเขาได้พูดถึงไว้ว่า สังคมบริบทรอบข้างเนี่ยนะคะ มีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวที่จะช่วยหล่อหลอมให้เด็กคนนึงเนี่ย มีพัฒนาการที่ดีได้อย่างไรนะคะซึ่งถ้าถูก treat ในแบบ A ในทางซ้ายสมมตินะ มันเด็กๆก็จะเป็นแบบหนึ่งแล้วก็ถ้าถูก treat ในแบบถูกดูแลในแบบอีกแบบหนึ่งก็ จะไปในอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าเด็กที่อยู่ในวัย 2-3 ปีเนี่ยนะคะได้รับ เมื่อเขาประดิษฐ์ริเริ่มหรือว่าได้เล่นอิสระได้วิ่งเต็มที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆก็จะ มีความมั่นใจในตัวเองเกิด self confidence ขึ้นมานะคะแล้วก็เกิด self esteem เกิดความรู้สึก มั่นใจ self confidence คือความรู้สึกมั่นใจนะคะส่วน self esteem ก็คือความรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกแบบเคารพตัวเองขึ้นมาว่าการตัดสินใจของฉันมันดีนะการตัดสินใจของฉันมันแบบ มัน work อะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาได้ลองแล้วก็เรียนรู้หรือว่าต่อให้เขาพลาดเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขามีศักยภาพในการแก้ไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็น เป็นสิ่งที่จะส่งเสริมให้กับเด็กวัยนี้ได้ก็คือ ชื่นชมเขาเนาะเขาทำอะไรขึ้นมาแม้มันจะไม่สวยแม้มันจะไม่สมจริงก็ตามไม่เป็นไรนะคะแค่ชื่นชมเขานะคะก็พอแล้วเนาะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะอีกทั้งมันยังจะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณนิ้วมือใช่ไหมคะสำคัญอย่างไรช่วยมันสำคัญตรงที่ว่าถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงเขาจับดินสอได้ง่าย เขาหยิบของเล็กๆได้ง่ายหยิบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หยิบได้หมดเลยนะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ให้เขาได้ต่อยออกแรงวิ่งปล่อยพลังอะไรของเขาเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเขาพัฒนาอย่างเต็มที่เนาะเต็มศักยภาพตามพัฒนาการของเขาเลยนะคะแต่ในอีกมุมนึงนะคะถ้าเด็กๆเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนตรงนี้หรือว่าเมื่อเขาเล่นไปแล้วถูกดุถูกห้ามถูกตีอยู่เสมอเลยเนี่ย มันจะสร้างอีกอย่างหนึ่ง ก็คือสิ่งที่เรียกว่า shame shame ก็คือความรู้สึกละอายนะคะเด็กๆจะแบบพอจะทำอะไรเขาก็จะ อายดีไหม ไม่แน่ใจดีหรือเปล่าจะทำไม่ทำจะทำไม่ทำอะไรอย่างนี้นะคะจะสร้างบุคลิกภาพอันนี้ขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแบบปล่อยให้ หนึ่งปล่อยให้เด็กเล่นอย่างอิสระนะคะ แค่ดูเรื่องความปลอดภัยก็พอนะคะ แล้วก็สองก็คือชื่นชมเขาไม่ว่าเขาจะประดิษฐ์อะไรก็ตามนะคะ ซึ่งในเพจของนีน่าเนี่ยก็จะค่อยๆมีกิจกรรมเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยนีน่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่โฟกัสไปตรงที่ว่า เราเล่นไปเพื่อที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้พัฒนาการได้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะแล้วก็ได้เกิด ความเคารพตัวเองความมั่นใจในตัวเองนะคะไม่ได้อยากให้คุณพ่อคุณแม่เน้นว่า มันจะต้องสวยมันจะต้อง perfect นะคะ อันนี้คือสิ่งที่นีน่าอยากจะสื่อสารสำหรับกิจกรรมที่น่ากำลังจะปล่อยหรือว่าที่ได้ปล่อยมาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้ในเพจของนีน่านะคะ โอเคค่ะเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่า มีอะไรตกหล่นไหม โอเค เนาะกิจกรรมที่เด็กๆในวัย 2-3 ปีขออนุญาตนะคะ กิจกรรมที่เด็กวัย 2-3 ปีสามารถเล่นได้นะคะน่าจะยกตัวอย่างเช่นการพับจรวดเนาะการพับจรวดก็ได้ใช้แบบพับการพับต่างๆใช้มือใช่ไหมคะการปั้นดินขยำขยำขยำถ้าปั้นก้อนใหญ่หรือปั้นแบบอย่างบัวลอยที่น่าพูดถึงเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะคะก็จะตอนผสมสีก็จะได้ใช้ทั้งแขนเลย กล้ามเนื้อทั้งแขนเลยนะคะส่วนถ้าปั้นลูกเล็กเนี่ยก็จะได้แบบกล้ามเนื้อตรงบริเวณนิ้วมือตรงนี้ด้วยเนาะ ต่อเลโก้เนาะ ต่อออกมาเป็นสมมุติแบบในกล่องเขาบอกโอ้โหยานเลโก้แบบเขาเรียกอะไรการ์ตูนแบบมาเวลมาเลยนะคะ Star Wars มาเลยนะคะ แต่ลูกนี่ต่อออกมากลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาได้ใช้จินตนาการของเขา เขาได้อยู่กับตัวเอง เขาได้ตัดสินใจเอง เขาได้คิดเอง เขาได้สร้างสรรค์เนาะ เขาได้เล่นอิสระ เขาได้เล่นสู่เป้าหมายที่ใจเขาอะคิดว่าอันนี้แหละเป้าหมายเขาแล้วแหละ แล้วเขาทำจนสำเร็จอันนี้ก็คือแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ อันนี้เนาะเลโก้เนาะ ปาจรวดก็ได้นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าในพัฒนาการนี้สนับสนุนเรื่อง sensory เรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กจะดีมากๆเลย 2-3 ปีนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวนี้น่าจะลองพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เผื่อว่ามีเพื่อนๆ international เข้ามาก็จะได้ประโยชน์ไปเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ So right now I'm going to speak English. The topic today is you don't understand the psychologist, don't understand the teacher, why they really ask us to appreciate the kids very often, even they do something doesn't make sense, do something not realistic. Especially the concept today, I really want to focus on 2 to 3 years old, based on the theory of Erik Erikson, who talking about the environment are affect how we grown up the kids. There are two ways. One way that we are treating the kids, they would have the good and how to say, good development, going in the create the self-confidence, create the self-esteem, and the other way is create the shame for the kids. So first, I just want to explain that we might not used to with the appreciation in the X generation, baby boomer generation, but nowadays we have a lot of theory who come and say that appreciate the kids are very important. Why? The reason is because the kids, especially in 2 until 3 years old, they're really trying to have a self, to be confident with themselves. So once we stamp on their good behavior, they're going to create the good personality on that.
What I'm saying is not saying you are good, you are best, you are very clever. It's not just that. It's deeper than that. <laughs> It's deeper than that. For example, we can say, oh, you are very kind, you know how to sharing, you very observation, you very initiative. We can focus on reflect the good behavior that we want them to be, or you can see that they have that potential. Yeah, this is how we appreciate the kids. And the theory, they also explain that if we appreciate what they are making, for example, they are trying to make a building from the Star Wars Lego, but what they are making is seem like dog or <laughs> some animal. We can, oh my God, you did very interesting. What you are doing, can you explain to me? And when the kid can explain, can explore what they are making and very proud of what they made, even though it's not realistic, even though it's not matched to <laughs> the picture on the box or the ideal building or the ideal dog or the ideal cat. Even sometimes they paint the crown to be pink or like gray or like yellow. It doesn't matter, because the most important is just let them do. Let them finish something by themselves and be proud of what they made. Yes, the example of the activity that the kids in 2 until 3 years old can play is it could be folding, clay, craft, Lego, could be something like that. And yeah, the more important is also about the space that they can explore themselves. For example, you have the clear space that nothing break in the space, and the kids can run around without you telling them to stop. Because if adult keep telling the kids to, okay, this you cannot do, that you cannot do, this very careful, this care, the kid would create another personality, which is shame. They would feel not confident about themselves. They would feel shy, like, oh, am I making the right decision? Should I make this decision? Am I right? Am I wrong? All the time like this.
So clear the space, clear the object, something that easily to break, just take it away to other room, other place. Sometimes if you have like a tissue, just put it instead. If you have a ball, put it instead. That the kid can explore everything, can use the main muscle, the big muscle, and the small muscle in the finger. In this age, it's very important for them to use the sensory in the finger. Why? Not just only holding the pencil, even though in the future we don't <laughs> use pencil that much, we might have like electronic or visible ordering, doesn't matter, but they still need to pick something, right? They still need to eat some food, right? Which use very small muscle in the finger. So this is very important for them to let them play something like this. In my page, I'm going to upload activity for kids in different age, but I really want to ask <laughs> for adult to not so focusing on perfectionist, focus on beautifulness. <laughs> Don't focus on realistic, but we are focusing on the kids do it by themselves. The kids take action. That's the most important that I would ask you. If you see any activity on my page and you want your kids to do, don't expect for perfection. Yes. Okay, this is all my topic today. And yes, this is all. <laughs> Okay, I don't have anything else to say, but enjoy your day, everyone, and I will come back to talk another topic later. I hope you enjoy the video, even though you are come back, you are watching now or you are watching later. So have a good day. Bye bye. สวัสดีนะคะทุกคนนีน่าไปแล้วนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ